กันในเรื่องของจุดบริการถ่ายรูปซึ่งมีมากกว่า
สวัสดีค่ะ
สิบสาม จุด
อ่ะเดี๋ยวเราจะนั่งรถ ไป
ถ่ายรุ่งครับ
ร็อคบีชสวิง ใช่ไหมลูกอ่ะไปเดี๋ยวเราต้องนั่งรถไปเนาะ
ครับผมตรงนี้จะเป็น
ไป
อ่ะไป
จุดให้บริการและให้ข้อมูล
มาดูดูรถก่อนนะครับ
นะครับ ไปเลยลูกนำนำกล้องมาเลยลูก ครับผม
เอาขึ้นเลย
โอ้ต้องรถนี้เท่านั้นนะครับ
ต้องรถนี้เท่านั้นนะคะเป็นเกียรติของ Font Channel เลย
นี่แสดงว่าทางต้อง มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
แม่ขึ้นฝั่งนู้นปะ อ่าเดี๋ยวเราต้องนั่งรถ
อ่า
ของทาง ทางบริษัทไปนะคะไม่สามารถขับไปได้
บริษัท
เดี๋ยวดูดูทางกันนะครับ
นะคะ ทางก็ค่อนข้าง adventure นิดนึง
เป็นไรตามธรรมชาติ
นี่เป็นป้าย
โอ้โหดูทางลงซะก่อนนะครับ
โอ้โห นี่ค่ะข้างๆเป็นทะเล เจอนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ข้างนี้สวยนะ
นะคะ
ครับมิดไปช่วงเดือนเดือนนี้นะผม
อืม
วัน
เอ๊ะไม่ไหวแล้ว
คนตกเอาไม้คนนะว่าคนแรงแต่ว่าแต่ว่า ต้องว่าติดมันพอมีมั้งแต่ว่าคนไม่ตก
พอดียินฝนจ๋านิ้ว นิ้ว อุ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
พี่ฝน กอดบอแข็งเลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวให้ โอ้ พ่อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้ทางมีแต่ฝนตกจะขึ้นได้ไหมคะเนี่ย
ได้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 
ได้สบาย
ได้เหรอคะ
ครับ
โอ
รถนี้นะ
ไหวไว้
้
เพราะมันไม่ได้หรือได้กอดกิน
พ่อนี่พ่อ
นี่ไง
ถ่าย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 เดี๋ยวเราค่อย
What is this?
เอาสิ เราว่ารถลงเจ๋งแล้วไอ้คนทำทางเจ๋งกว่านะ
หน่วยแม่โรงแรมตรงที่พ่อบอก
อืมเดโชเดโช
ชื่ออะไรนะครับ
เดโชเดโช
เดอะชอ
The shore.
กับกับในกล้องกระดาษเลยอ่ะ
อ่า
เราจองไอ้นั้นไว้
เป็นเครือกาตาธานีเหมือนกันเนี่ย
จองทริปไว้
เดี๋ยว
โอ้โห
มันนั่ง adventure เลยจริงๆ โอ้หาด
นาฬิกา
สวยมาก
นี่มันคือชุด ไปในอดีต
นี่ถ้าเราเอาโดรนมาเราก็ไม่ไม่มั่นใจนะ
อืม
เพราะว่าป่ามันเยอะพ่อนะ
อ่าโอเคครับถ้าได้เรื่อยๆก็ไม่ต้องไม่ต้องเก็บปิดเตียวถึง <laughs>
ครับผม ครับครับ <laughs> ยาวๆเลยนะ
เนี่ยจองโรงแรมไปแล้ว
ครับ
<laughs>
ได้ได้ยาวเลย
เอ นี่นะครับ รถที่ พาเราลงมานะครับ นี่ ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วครับ ร็อคบีชสวิง เดี๋ยวผมจะพาไปชมถ่ายรูปนะครับ
โอ้มีเที่ยวที่เยอะแยะเลยใช่ไหมลูก อ่า ตรงนี้ของน้องเป็นมุม มุมอะไรเนี่ย มุมต้นไม้ อ่า นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ
ถ้าตกก็จะตืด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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวโอ้ยโอ้ยเสียว เดี๋ยวผมจะพาไปมุมนี้นะครับ
อ่า มุมนี้ก่อนนะน้องฟอนต์อ่าไป
ก็ได้ ผม
วิวหลักล้านเลยนะคะ
จะไม่สร้างอีกต่อไป เพราะมันจะสายรู้สึก เราจะได้ มาดูวิวทะเลกันนะครับ
โอ้ สวยนะพ่อนะ
โอ้ว้าวโอเค ขอพูดร้ายร้ายร้ายคุณจะพูดไม้ไม้ไม้มาวันที่สวิตที่พ่อตาขายวันที่ ยะ เราจะมาพูดร้ายร้ายยะ
เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นนะพ่อนะ เนินเทวดา
แม่
น้ำใสมาก
เราจะมาพูดร้ายแม่ เราเดียวจะเสียเสีย แม่ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลงทางข้างล่างนะครับ
อ่าไปดูซิอ่า
ชมบรรยากาศ
ชม
ทางนู้น
ข้างล่าง
บรรยากาศ
จะดีกว่าเหรอครับ
ไม่เดี๋ยวเราขึ้นทางนู้นเราลงทางนี้ก่อนนะ
อันนี้สไลด์เลยอ่ะ
สไลด์เลยใช่ไหม
พ่อจับมือ
อืม ก็เป็นทางต่างระดับใช่ไหมลูก
น้องฟอน
ก่อนเลยเดี๋ยวปักใส่ให้ น้องถ่ายกับแม่นะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างล่างที่เรียกว่าเนยธรรมดา
เอามือ เนินเทวดา
เนยธรรมดา
อ่าเนินเทวดานะครับ โอ้บันไดสวยมากนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายที่สวยอีกหนึ่งจุดนะพ่อนะ
อ่าจุดตรงนี้ก็สวยนะครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นวิวโหหลักล้านเลย
มีวิวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับ
เดี๋ยวเราก็ ถ่ายกันไป
นี่ปู นี่ตายาย
ลงไปข้างล่างอีกนะคะ ยังมีวิวอีกเยอะเลย ฮะ ใช่ มันจะมีมุม ถ่ายรูป
หมาจะวิ่งเร็วเหมือนเดิมแผลพอดี
วิวสวยมาก นี่ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกนะคะ ทำอะไรกันครับ อ๋อชนชากันนะ ตรงไหนนะ ด้านล่างอะครับเอาไป โอ้โห สีสันนะลูกนะ ตรงนี้ นี่ใครที่ชอบเซลฟี่ ชอบถ่ายรูปนะคะ แนะนำเลยค่ะ
ดูวิวสวยมากนะครับ
อ้าวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคะ ทางขึ้นก็ ฟินเลยค่ะ
ดูแล้ว
เอาน้องนับบันไดที่กี่ขั้น เดี๋ยวเรามาเฉลยกัน
เดี๋ยวพ่อผมจะเล่นสวิงนะครับ
เอามาเฉลยบันไดก่อนเมื่อกี้บันไดจนถึงตรงนู้นกี่ขั้น
ห้าสิบแปดขั้น
ห้าสิบแปดขั้นนะคะ อ่าเดี๋ยว พอเราจะเล่นสวิงนะคะ เตรียมดูพ่อกรี๊ดนะคะ เพื่อเพื่อผู้ชมพ่อทำได้ อ้าว เสียไหมพ่อ
เล่นได้กี่นาทีอ่ะ
ทันไหม
อ้า
เดี๋ยวหน้าท้องมา
อ้า
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ก็ได้
เอาไป
เล่นให้อาหารได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เขาเลี้ยงให้ดูเฉยๆ แก้ว
ฝั่งโน้นไปไหน
แก้วแก้วเอาเลยแก้วกินไหมยุบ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 
ไอ้ดีๆสิแก้วตาลาย
เดี๋ยวมันเคี้ยวอยู่มันเคี้ยวอยู่ นี่มันกินเก่งมาก เดี๋ยวให้มันเคี้ยวก่อน
อ่าแก้วเก่ง โอ้ปอกเองด้วยนะ
เดี๋ยวผมจะพาไปชมวิวอีกโซนหนึ่งนะครับ
สวยมาก
เดี๋ยวขอนับก่อน แปดโซนแล้วนะครับตอนที่ผมเล่นมา เออเก้าเก้าโซนแล้ว
โอ้สวย
นี่โซนที่สิบนะคะ ผมเล่น โซนที่สิบนี้ มีใครก็ขึ้นมั่งครับ
เป็นยังไงบ้างครับนายฟอนต์บรรยากาศดีไหม
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีไหม อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ผมนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอเค